ไม่รู้มันไม่ไปไหนเลย ค่อยๆเข้าไปใกล้ๆเลย คุณชินกับคนแล้วเหรอ
ดูดูที่ปีกนะพ่อกลัวว่าจะปีกจะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่านะปีกตรงเนี้ยที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยปีกด้านเนี้ยเห็นไหม
อืม อือหือโอ้ยโอ้ยบินไปไหนอ่ะ
อ่าอ่า บินไม่ขึ้นเลยอ่ะบินไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยบินขึ้นอยู่นิดเดียวเอง
บินขึ้นนิดเดียวเอง
ตัวนี้อ่ะทำไมตัวนี้มันนิ่งอ่ะ
อืม ไอ้คนละคนละอย่างอ่ะนกทางโน้นน่ะน่าจะเป็นนกเอี้ยงหรือเปล่า
ดูดูโน้นดิ ดูตัวนี้ดีนิ่งเลย
อันนี้นกอะไรไม่รู้เนี่ยสีสวย
ใช่สีสวยด้วย
บินไม่ขึ้นได้แต่กระโดด
คือนกอะไรอ่ะ
กระพือปีกแต่บินไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวนะ เข้าไปใกล้อีกนิดหนึ่ง
อ่ะเข้าไปได้
เนี่ย เข้ามาทำไม
ไม่ต้องกลัวนะ
เราควร
อืม ดูบรรยากาศไปด้วยครับ
แน่นอนค่ะ โดนค่ะอันสี่อุ้ยนกอะไรน่ารักเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมไหนไปแล้วบินไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย เอาบินขึ้นได้แค่นั้นเนี่ยเหรอ
ใช่
เอาอุ้ยเราหนู
มาชมนกสีสวยกันครับ
นกนกอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหันหน้ามาหาหนู
ไม่รู้นกอะไรครับสีสวยมากเลย แต่เขาบินเนี่ยไม่ขึ้นน่ะถ้าเป็น
นก
ตัวใหญ่หรือตัวที่แข็งแรงเขาจะบินขึ้นได้ตัวนี้เขาไม่รู้เป็นไร
เรียกไม่เป็น คืออะไร อุ้ยอุ้ยนกหน้าหนู
อืม เข้าไปดูดิเข้าไปใกล้ๆดิ
อุ้ยอีพ่อหนูตรงนี้เราถ่ายชัดเลย
เข้าไปอีกเข้าไปลองลองจับมันดิเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
อย่านะ เข้าไปเลยเหรอไม่กล้าเข้าไปหามันนะมันปากแหลม
เออเข้าไปเลย ไม่เป็นไร
อย่านะ
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยดูดิเข้าไปดูใกล้ๆดิ
อะไรเอ้ย
น่าจะปีกได้รับบาดเจ็บเนี่ย
จริงด้วยแล้วอุ้ยเพื่อนมันหนีมันหายไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดิเนี่ย อะ เนี่ยเจ้าไม่ต้องกลัวนะไม่ได้มาทำ อะไรนะครับ
ถ่ายหน่อย
แค่มาถ่ายคลิปดูนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
ขอใกล้ๆหน่อยนะ
ดูบรรยากาศด้วยนะครับ
อุ้ยอุ้ยทำไงอะมันหันหน้าหนีหนู
เป็นไรหรอก
ดูดิปีกมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหนีเราอะ ไอ้มันนะหรือมันกลัวคน แต่มันบินไม่ขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะ
เขาบินไม่ขึ้นอ่ะ
จริง
ไม่ต้องกลัวนะ
พ่อค่อยๆเดินเถอะ
เจ้าได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเนี่ย
อย่าทำเสียงดังเถอะพ่อ ดูพ่อ
มานี่มา มานี่มา
ไม่เป็นมิตรกับเราเลยนะ
มานี่มามานี่มาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปครับเดี๋ยวจะ
พ่อเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้มันโดนไม้แหลมแทง
อืม
เราต้องค่อยๆเดินเข้าไปหามันนะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ
นกน้อยน่าสงสารอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะเจ้านกน้อยไม่ต้องกลัวนะครับ
น่าสงสา รโอ้
ไม่ต้องกลัวนะเจ้าเป็นอะไรมาเนี่ย
ว่าแล้วอุ้ย ดูดิบอกไว้ให้วิ่งหนีก็ไปจริงอ่ะดูดิ
แลดูจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนมันบินน่าสงสาร
อืม
นะ
สงสัยได้รับบาดเจ็บมาหรือเปล่าลูกใช่ไหม
น่าจะใช่มั้ง
ลอง
น่าจะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ ดูใกล้ๆดิเข้าไปดูใกล้ๆดิ
อ้าวมันเป็นไรอ่ะ
เออ
ฮัลโหล
มือลูบปีกมันนะปีกหางมันนะเออ
ฮัลโหล ปีกมันเป็นไรหรือเปล่า
ลองลองจับดูเดี๋ยวมือลูบลูบดูสิ
อย่านะ ไม่ขอรูปได้ไหม ไม่กล้า
มือลูบลูบดูดิลูก เราไม่ได้มาทำลายนะคร
ไม่ตกักระจายเสียงโทรศัพท์หนูหรือเปล่าที่อยู่ทาง
บ ใช่เราไม่ได้มาทำลายนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูเบาเสียงก่อน
เอามือจับดูดิ
เอา เอาอย่างดูจะถ่ายวิ่งหนีดูดิ
อืม เราไม่ได้มาทำอะไรนะครับ อืม บรรยากาศยามเย็นครับ เอานั่งลงนั่งลงจับดูดิ
อย่านะ
เออ
อย่าเพิ่งบินหนีนะ
เอามือลูบๆหลังมันดิลูก
ขอรูปหน่อยได้ไหม
เออลูบเลยลูบเลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่กล้ารูปอ่ะ
ลูบเลยจ้ะ
ใครอาสา ใครอาสาใครกล้ามารูปแทน
เออ เอาลูบดิ
ขอ
จับเลยไม่เป็นไรหรอก
น่ากลัว
ลูบหางมันอ่ะ
กลัว รูปหายอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันอ้าปากอ่ะ
นะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย